อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
อาร์เตต้าวิเคราะห์หนทางที่อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ มิเกล อาร์เตต้าเชื่อว่าอาร์เซนอลจะต้องเก็บให้ได้ถึง เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อย คะแนน เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ปัจจุบันอาร์เซนอลมี สามสิบสาม คะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงอยู่ สอง คะแนน อาร์เซนอลแพ้เพียงแค่เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ให้กับนิวคาสเซิล มิเกล อาร์เตต้าเชื่อว่าอาร์เซนอลจะต้องเก็บให้ได้ เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อย คะแนนเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมตั้งเป้าให้ได้กี่คะแนนน่ะเหรอ ผมคิดว่าเราจะคว้าแชมป์ลีกได้ถ้ามี เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อย คะแนน เมื่อถูกถามถึงฟอร์มที่ดรอปลงไปของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้หลังจากเพิ่งเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อาร์เตต้ากล่าวว่า ผมดีใจกับสิ่งนั้นหรือไม่ ไม่เลย กำลังใจมาจากการดูทีมเล่น ดูพวกเขาประพฤติตัวทุกวันและกระหายแค่ไหน และเต็มใจที่จะลงซ้อมในทุกๆเซสชั่น นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมมีกำลังใจ สิ่งที่คนอื่นทำคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ปัจจุบันอาร์เซนอลมี สามสิบสาม คะแนนนำหน้าจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ สอง แต้ม และแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แมนซิตี้แชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วหล่นไปหลังอันดับ สาม หลังเสมอ สาม นัดติดต่อกัน และพวกเขาก็แพ้ไปแล้ว สอง ครั้งในฤดูกาลนี้มี สามสิบ คะแนน มิเกล อาร์เตต้าพูดถึงอนาคตอารอนแรมเดลหลังมีข่าวว่านิวคาสเซิลให้ความสนใจ มิเกล อาร์เตต้าเทรนเนอร์ของอาร์เซนอลยืนยันว่าเขาอยากเก็บอารอนแรมเดลไว้ใช้งานต่อไปหลังจากมีข่าวลือว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้ความสนใจ ผมอยากให้อารอนอยู่กับเราต่อไป ผมแฮปปี้มากๆ ที่มีผู้รักษาประตูที่เก่งๆสองคนอยู่ในทีม เขาพร้อมลงเล่นเช่นเดียวกับเพื่อนคนอื่น เขาอยากลงเล่นให้กับอาร์เซนอล นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ มันไม่ใช่ว่าเขาจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงหลายๆเกมเหมือนกับเกมทีมชาติอังกฤษ ดังนั้นหวังว่าเราจะสามารถช่วยเขาให้ดีขึ้น เพื่อที่เขาจะได้เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ อย่างไรก็ตามผมจะไม่การันตีตัวจริงให้กับผู้เล่นคนไหนทั้งนั้น ผมบอกคุณไม่ได้ว่านักเตะอาร์เซนอลคนไหนจะไม่ย้ายในเดือนมกราคม หรือจะอยู่ที่นี่ต่อไปในอีก สาม ปี ผมจะไม่พูดว่าไม่มีผู้เล่นหรือสตาฟคนไหนจะย้ายไปนิวคาสเซิล ผมไม่การันตีว่าจะมีใครย้ายออกในเดือนมกราคม ไม่ว่าจะย้ายไปนิวคาสเซิลหรือสโมสรอื่น นิวคาสเซิลกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ในเดือนมกราคมนี้เพื่อเข้ามาแทนที่นิกโป๊ป ซึ่งได้รับบาดเจ็บหัวไหล่จากเกมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งคาดว่าจะต้องผ่าตัดและพักยาว เชื่อว่าแรมเดลเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่นิวคาสเซิลอยากได้ไปเฝ้าเสา หลังต้องตกเป็นตัวสำรองของดาวิดรายาในซีซั่นนี้ มิเกล อาร์เตต้าอัปเดตอาการบาดเจ็บของโทมิยาสึก่อนเกมอาร์เซนอลเยือนลูตัน มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลยืนยันว่าต้องรอเช็คความฟิตของทาเคโร โทมิยาสึก่อนในศึกพรีเมียร์ลีกที่ทีมจะออกไปเยือนลูตันทาวน์ เราถอดเขาออกเพื่อป้องกันไว้ก่อนในเกมชนะวูฟเพราะงั้นเราต้องรอดูและดูว่าจำเป็นต้องใช้งานเขาหรือไม่เราจะตัดสินใจในวันพรุ่งนี้ เขาเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งและหวังว่าเขาจะพร้อมลงสนามนะ โทมิยาสึออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในลีกตลอดสี่นัดหลังสุดให้กับอาร์เซนอลแต่ได้รับบาดเจ็บที่น่องจากเกมล่าสุดที่ชนะวูฟ สองหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามหากโทมิยาสึไม่พร้อมลงสนามจริงๆก็ยังมีเบนไวท์ที่พร้อมกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังหายเจ็บลงมาเป็นตัวสำรองตลอดสามนัดหลัง แน่นอนหลังจากอาการบาดเจ็บและวิธีที่เราบริหารเวลาการลงเล่นของเขาเขารู้สึกกลับมาฟิตเต็มถังอีกครั้ง เขาลงเล่นมาบ้างแล้วก่อนหน้านี้เพราะงั้นเขาอยู่ในสภาพที่ดี อาร์เตต้ากล่าว อาร์เตต้าชูพัฒนาการชาก้าไร้ขีดจำกัด มิเกล อาร์เตต้าเทรนเนอร์ของอาร์เซนอลมั่นใจ พัฒนาการของบุกโยซาก้านารุตัวเก่งว่าไร้ขีดจำกัดหลังเตรียมลงเล่นเกมที่สองร้อยให้กับสโมสร สตาร์วัยยี่สิบสองอยู่กับไอ้ปืนใหญ่มาตั้งแต่เจ็ดขวบก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบแปด และลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านัดทำไปสี่สิบหกประตูกับอีกห้าสิบเอ็ดแอสซิสต์เตรียมลงสนามนัดที่สองร้อยในวันอังคารนี้ที่จะออกไปเยือนลูตันทาวน์ มิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงลูกทีมคนเก่งว่า นั่นไม่เลวเลยในวัยเพียงเท่านี้มันผ่านไปเร็วมากแต่มันแสดงเห็นถึงความสม่ำเสมอและความพร้อมที่เขามีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันยอดเยี่ยมมากและผลกระทบที่เขามีต่อทีมก็เป็นไปในเชิงบวกอย่างแท้จริง เมื่อถูกถามว่ามีข้อจำกัดใดๆเกี่ยวกับความก้าวหน้าของสตาร์รายนี้หรือไม่ อาร์เตต้ากล่าวว่า ในตอนนี้ไม่เพราะเขาไม่มีขีดจำกัดใดๆและเขาต้องการดียิ่งขึ้นกว่านี้ผู้คนรอบตัวเขาก็ต้องการมากกว่านี้ เพื่อนร่วมทีมของเขามีความเข้าใจที่ดีขึ้นในสิ่งที่เขาต้องการเช่นกัน เขามีโค้ชทีมงานและสโมสรที่ต้องการผลักดันให้เขาเก่งขึ้น ผมคิดว่ามันเป็นบริบทที่ดีสำหรับเขาที่จะเติบโตต่อไป